โอ้ยใหญ่ใหญ่แต้มนี่
โอ้ มาหนึ่งมาหนึ่ง
มาหนึ่งแล้วดังนี่เจ้าสบายดีทุกคน พบกับบ่ตุนคือเก่ามื้อนี้สิพาทุกคนไปยามน้ำเนาะยามน้ำอยู่เวิ้นใหญ่พุ่นแหละ อยู่ฟากดอนกลางไปพุ่นแหละ ไกลเติบอยู่เนาะเจ้าวันนี้เราไปลุ้นนำกันว่าสิได้ปลาหยังแน่เนาะขี่ตะเว้นขึ้นแหละพุ่นนี่เรือใหม่เฮาลงน้ำทำผลงานแล้ววานนี้ได้ปลาเพียตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตอนนี้ก็ย้ายบ่ได้บ่ตอนนี้นะ
ท่านได้ใส่
หมวกนะ
หมวกไฟ
เออมาเสร็จ
โอ้
ยามมาง่ายก่อนแล้ววะว่า
นายก่อนก็ได้มาหอดแล้วส้มมาหอดแล้ว นี่หอดเวลาได้รุ่นแล้ว
อ้าวอย่าสูบเฮาบ่เบิดเสยเพิ่นสูบ
หอดขั้นน้ำแล้วเนาะ
ง่ายก่อน
ใครสิเป็นคนดึงนี่เสี้ยนปราบได้ดึงให้รุ่นมึงดูผู้ดึงมานน่ะ
เอาดึงอีกเด้
ดึงแล้วคนมานโอ้เหลื่อมไว้ด้านนี้
มีสองหูหรอ นี่นะนะ เก็บอยู่บ่
ดังแรกดังแรกเสี้ยนปราบกำลังดึง มาลุ้นนำกันเบิ่งดูเริ่มเห็นเท้าเลยได้นี่เขียวๆขึ้นมาเลย
นี่สี่สิบเนี่ยอันลูกเพ่งเตรียมรถจังวะกับหัวหัวหอย
ฮึ
เอาอยู่บ่ เท่าไหร่อยู่
ห่วยคือแวมแวมนั่นนี่ล่ะ คือบ่ ขออยู่ขอกินได้เจ้าถิ่นเจ้าทาน
นักแล้วนักแล้ว
ดึงดึงหินขึ้นมาก่อน ข่าวนั่นนะ
นั่นน่ะ ขึ้นรถแบบนึง นี่ไหนขึ้นรถแบบนึง
แย่นเหือออกเด้อ เด้เด้ขาวๆนี่เห็นแล้วเห็นโตแล้ว ขึ้นมาแล้วอุ้ยสองแต้มผู้ชม
สาม
สองแต้มสามขึ้นมาอู้สงัว
จะมั่ว
โอ้
สี่
ย พูดละสี่
สี่ ห้า
สงัวอู
หก้ โอ้ยเฮ้ย คุณนี่อยู่บาทนึงนี่วะ
<laughs> สงัวนี่นี่ผู้ชม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมบ่
ปลาที่มีราคาสูงที่สุดและในตลาดตอนนี้
เยี่ยมไปบ่
โอ้หมานแท้เซียนปราบ เอา เอาเบิ่งสีท้ายหูปนี่
นี่นะแม่
ถ่ายวิดีโอกันไหม
วิดีโอวิดีโอ
เอาอีกว่าดังนึง เอาดังนึงเอาไปโพสต์ข้างนอกนะ
ปลดเออขับไปปลดก่อนจัง
บอกเอาอีกดังนึงเลยจะไปโพสต์
เออแกะเลยแกะเลยแกะหู
แกะแกะแกะ
แกะหูหลดปะ เป็นได
สุดยอดหลายสุดยอด
อยู่น้ำเมม
ความมันน่ะ
ฟันดียังว่าฟันดี มาซุนหยุดอยู่บาทหนึ่งหัว
ตัวนี้แล้วเด็ดสงัวแล้วเด็ด
หัวสอง
อ้าวบัดนี้ยับออกมาข้างนอกเนาะผู้ชม ด่างที่สอง ด่างแรกผ่านไปแล้วหาโต สงัวหรือว่าปะนางเนาะ แล้วแต่หลายท้องถิ่นเอิ้น
อะไร ไอ้หูคือจังหวะไปกันอยู่ไหน
ก้าวเข้าสู่ด่างที่สอง ทีมงานคุณภาพเฮา
นักแล้วตัวนี้ชิ้นใหญ่
หนักและต้นใหญ่ หินมันใหญ่
นะมา อยู่ลุมนี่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 เห็นแล้วบ่ตุน
เห็นแล้วเห็นแต่หาง
เห็นแล้วบ่
เอาหินขึ้นก่อนเอาหินขึ้นก่อน โอ้ยใหญ่ ใหญ่แต้มนี่
โอ้ มาหนึ่งมาหนึ่ง
มาหนึ่งแล้วด่างนี่
มาหนึ่งแล้ว มาไว้มาไว้ มันจะสะกิด
มันเหือมันไหลเลยนี่ไหลขึ้นนี่ จับอยู่วะ มันเต้าเต้าเต้าขาดขาดขาด
หมดแล้ว
โอ้ยหมดรุ่นแล้ว ยังมีตัวบ่
นี่ดอก เห็นแต่ทับอิดนี่คือคือเลย แม่มบ่
โอ้ของปุ่มเสือก โอ้ยด่างที่สองในตัวเดียวผู้ชม
มันเป็น เสือ
เจ้า เอาขึ้นมาปลดบาดนี้อยู่หลังหิน
เจ้าเจ้าเจ้าเนี่ย
เจ้า
เจ้าแล้วปลด
เจ้าเลย เจ้าเฮ้ยสิมัน
เราโพสต์เรา
เจ้าแล้วมันสิมาว่าอีนั่นอีก
เอ๊ ด่างนี้ถืออยวนหาพุ่น
ครับ
ได้สงวดสอง
พ่อปรากฏขึ้นไหม
น้ำท่วมบ่บ้าน
ตอนนี้ปลดแล้วแล้วกล่าวลงเหือเนาะ แล้วก็สิไปใส่ไว้แล้วก็สิได้กลับ
เสือเมื่อเนาะ
เจ้ามาเท่านี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี